ไป
อ่ะครับเอ้ย โอ้เคยได้แก้วน้ำเทเลยวะ
อันนี้ข้ามึง สัมภาษณ์ขึ้นล่ะ
<laughs> โอเค
กูซาลี่
โอเค โอเค
อืมเฮ้ยรถทำพ่อกันอยู่ด้วยเนาะ
สวัสดีครับ พ่อครับ
อ๋อไอ้ขี้ข้านหามึงจอด
เออเออเออโอ้หอน หอน
ตายเบิดต้นไม้ค่อยไปสิบห้ามือมีผู้ใดมาฮดนี่แหละ
บอ เล็กเล็กโคตรหอนอ่ะ
อ๋อบ่ได้ฝากแม่บ้านเพิ่นหด
ฝากกับพ่อกระเทือนด้วย เพราะว่าปัจจุบันให้เพิ่นไปเบื้องบ้านหลังคุณก่อนนะ
โอ้เสียวเสียวเจ้าคืออะไรเดี๋ยวกล้องกล้องกล้องกัน
มึงเอิ้นปั่นเซียวแล้วกูดึงมันไปเลือดออก
<laughs>
กองกันได้เรื่อยกูได้กูได้เอานั่น
โย่ติ
อืมไป สาวๆนั่งข้างหลังได้หรอมั้ง
เอ้ยสวัสดีครับ ได้
เอาหมดแล้วค่ะ เหลือรองเท้าคู่นี้แหละที่พ่อเอาให้ขึ้นรถแหลม เพราะเป็นยังตามมาหมด
อยาก อยากลืมปันใดหัวใจ ไอ้เอาไว้ข้างหลังบอย
อะไร
กระเป๋า
แมนแมน มึงมาฟังเพลงกูเลยน้องๆ
ฟังเลยเด้จบแล้วว่าหัน บุญไหม
มองมองบุญเก่าบุญเก่า เข้มบักฮานี่ บักเข้มบักเบิ้ลบักยูโรเข้มเอางานกูเบิด ผู้เสียเงินแม่นกู เออ นักสุดเป็นบักฮาเบิ้ลไปบอกกันมาริวันหน้ามาริวันหน้าไหวว่าสัน
บอกว่าอย่างบอกว่าพี่ก้อง
จานใครว่าบอนบอกว่าจริงๆแล้ว เพิ่นเป็นคนนั้น เข้มบอกทั้งเบิดไอ้บอลเพิ่นเป็นคนนั้นลงทุนให้แต่ว่า บ่อยากบ่อยากให้อ้ายอัน เมื่อย แต่ทุกบาททุกสตางค์น่ะ เพิ่นเป็นคน เป็นคนลงทุนให้
อ๋อ
จานไข่ก็บอกว่าเออเก่งมาก เป็นกำลังใจให้ก้องไอ้เป็นกำลังใจให้เบิ้ล
เข้มซื้อเบิด
เข้มมาเบิร์ด กูเสียเงินมันกู นี่ครับ หาดสวี
ครับหาดสวีอยู่ชุมพรครับ
นี่นี่แหละเคลื่อนว่า เครื่องเครื่องจักร